สวัสดีครับ ผมผมจะเอาจะเอา จะ จะจะส่งข้อสามารถนะครับ ตรงนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิด ปิดปั๊บ มันก็มีเสียง แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นซีสตาร์เหมือนกัน แล้วก็นี้ที่บีบบี ตรงนี้ที่จะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอานี้ให้ดูนะ อันนี้
มี น้ำมันล่ะที่ใส่น้ำมันตรงไหน
น้ำมันหล่อลื่นน้ำมันหล่อลื่นอยู่ในนี้แล้วก็น้ำน้ำมันเบนซิน นี่ปั๊บปั๊บ เป็น มีเสียง แบบน่ากลัวเลยนะของเนี่ย น่ากลัวผม ผมซื้อตั้งตั้งแต่ ซื้อที่ร้านมานะ ที่ร้านที่ ที่บิ๊กซีนะครับ มีอยู่ขายอยู่ แล้วก็ตรงเนี้ย เป็น เป็นที่เลื่อยไม้ ปั๊บมันมีเสียง ตรงเนี้ยที่สตาร์ทเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะ อืม
จบหรือยังคะ
ยัง
<laughs> อะไรอีกอะคะ จะแนะนำ
เดี๋ยวผมสตาร์ท
สวัสดีครับก่อนค่ะ จะจบ จะจบคลิปแล้วค่ะ จบแล้วนะคะ
ตรงนี้ครับ
อ้าวไม่จบ
ที่แบบนี้นะ ที่ล็อกมือนะครับ
เดี๋ยว
ที่ล็อกมือ ปิดปั๊บ
อ๋อ
แล้วก็เปิดสวิตช์
ไลฟ์สองนาทีแล้ว